ตอนนี้เลือดเราจะหมดแล้วเราก็จะ ขอสับขาพี่ยักษ์หน่อย ชัวร์เป็นไงล่ะ
อืมเลือดเด้งเลย
พัน โอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปพี่ส้มจุกนายดูโน Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Elden Ring กันอีกเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้ด้วยนะหลายๆท่านเข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับมาส้มจุกวันนี้เรามา กินหมูกันไหมเนี่ยดูดิอันนี้คือ
ไหน
มีดเขียงหมูนะ
เออ
เขาเรียกว่า
อันนี้ อันนี้
butchering knife
บอกว่า ไม่ธรรมดานะไอ้ดาบเนี้ย
คือเนี่ยพอเห็นเราแต่งตัวอย่างนี้แสดงว่าเราผ่านในตรงนี้มาแล้วว่ะ เนี่ย แผนที่นี้เราฆ่าบอสตายเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะทำให้ อะไรนะเมืองแลนเดลโดนเผาเพราะว่าไอ้ต้นพฤกษาทองมันโดนเผาไง
ใช่
นั่นแหละก็เป็นที่มาว่าเราเลยได้ของดีๆมาอีก2ชิ้นแม่งก็เลยเฮ้ยมาเล่นอันนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันเว้ยมาดูมา
ไหนโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะ กินน้ำก่อนดูเลือดดิ ดูเลือดดูเลือด
อืม
เลือดเยอะมาก แล้วก็เราก็วิ่งไปสวัสดีเขา สวัสดีฮะ ช่วยตีผมหน่อยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บจุงเบยเจ็บจุงเบยอุ้ย อ้าว ฉันยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวขอสับหน่อย อุ้ย ตอนนี้เลือดเราจะหมดแล้วเราก็จะ ขอสับขาพี่ยักษ์หน่อย ชัวร์เป็นไงล่ะ
อืมเลือดเด้งเลย
คือแบบ
ทีนี้
อุ้ยไม่โดน
แลกแลกกัน
โอ้โหเต็มเลยเต็มหลอดไม่ต้องฮิวครับ
โอ้
แจ่มไหม
เออก็ดีนะ
เขาเรียกว่าสายดูดเลือด
ใช้กระดาบเล่มนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ไม่ดาบอื่นก็ได้
ดาบอื่นได้ไหม
คือจริงดาบอื่นก็ได้นะแต่ไอ้ดาบเล่มนี้มันมีความสามารถพิเศษเรื่อง HP ด้วยไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ คือของที่ต้องใช้เนี่ยไอ้ดาบเนี่ยก็คือมีดชำแหละ เอาไปตีโบกให้เรียบร้อยก่อนนะ
โอเคโหนี่กดมาบวก24เลยเหรอ่ะ
มีดชำแหละเนี่ยมันดียังไง นี่มันบอกมีดบางตอใหญ่สำหรับชำแหละร่างคนอย่างประณีตเลยนะเว้ย แต่ว่าข้อดีของมันคือฟื้นฟู HP เล็กน้อยเมื่อโจมตีโดนศัตรูไงคือจริงอ่ะเหวี่ยงก็ได้ HP แล้วล่ะ
อืม
แต่ไอ้ที่มันเจ๋งจริงๆของมันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ เท่าสงคราม ไปดูเท่าสงครามกันหน่อยเท่าสงครามตัวนี้ นี่ ไปไหนแล้ววะ นี่ โอ้ต้องไปดูตรงนู้นเนาะ
ชื่ออุปกรณ์เลยนะ
มันติดอยู่ที่อุปกรณ์แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวอยากจะให้ดูรายละเอียดของมัน ไปดูเท่าสงครามที่เราใช้กับไอ้นี่ ปึ้งนี่แหละมันคือเท่าสงครามตัวนี้ เป็นเท่าสงครามที่ชื่อว่าเสียงคำรามป่าเถื่อนนะตรงนี้มันช่วย ในการแบบไงฟื้นฟู HP เยอะเลยอะตอนที่เราตีโดนมอนอะ
อืม
แล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยากฟื้นฟูเยอะๆมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะไอการฟื้นฟูพวกเนี้ย เราก็ต้องอัพไอตัวไวกอหรือว่าพลังชีวิตเราให้มันเยอะๆแต่ถ้าเกิดใครไม่อัพเยอะก็เอา ไอเครื่องประดับพวกนี้ไปช่วยเนี่ยเหรียญอัมพันธ์สีชาติเห็นไหมบวก2
เออเออเออ
ค่า HP สูงสุดยิ่งยวดเลยแล้วก็อันนี้เพิ่ม HP สูงสุดค่าพลังกายน้ำหนักอุปกรณ์สูงสุดเห็นไหมแค่2อันเนี้ยบอกเลยว่าเต็มเหนียว
อืม อืม
เท่านั้นยังไม่พอจัดด้วยน้ำอมฤตด้วยนะก็ เอาน้ำอมฤตนั่นแหละ ไปใส่เห็นไหมมีหยาดผลึกแก้วฉ่ำสีชาติเพิ่มให้พีสูงสุดชั่วคราว
อืมอืมอืม
นั่นแหละก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าเฮ้ย มัน work สำหรับการดูดโดนดูดเลือดอ่ะลองอีกทีเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เราจะไปเอาอุปกรณ์ได้จากไหนเนาะ
เออเอา
โอ้ย
กระทืบโอ้ยหัว้โอ้ย
อุ้ยอุ ย
เอาดิ
กระทืบฉันเด้อ อ่าฮะเลือดฉันกลับมาแล้ว
เออดีว่ะ
ขอเต็มหลอดหน่อยขอเต็มหลอด มาฮะเต็มหลอด <laughs> คือสบายมากอะฟินฟินอะ
อืมเจ๋งว่ะ
เขาเรียกว่าสายดูดเลือดแวมไพร์นะ ไปพี่ยักษ์ล้มไปก่อนเดี๋ยวจะ ไปเอาของกันแล้วนะ มาชิ้นแรกไอ้มีดนี้อยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้ดิต้องพาไปแล้ว
เฮ้ยมึงไปดูของได้เลยอยู่ใน inventory อยู่แล้ว มันอยู่ตรงนี้เวลาเรามาจากไอ้แอลตัสที่รับสูงอ่ะ
จริงเหรอ
เราจะข้ามมาโซนภูเขาไฟมันจะเจอสะพานคนบาปใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ที่มันตันนะที่มันตันนะ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะวิ่งไปเนี่ยเราจะเจอกระท่อมตรงนี้ซึ่งเราไปเอา Golden Vow จำได้ไหมแต่มันโดนบุกรุกไง
เออใช่ใช่แล้วมันตันไงไปต่อไม่ได้ อืม
ซึ่งไอ้ตัวที่บุกรุกนั่นแหละพอมันตายมัน drop มีด Butcher นี่มา
อ๋อ แสดงว่ามีแล้วดิ
เพราะฉะนั้นอะมึงมีแล้ว
อืม
คราวนี้อีกชิ้นหนึ่งเท่าสงครามมาจากไหนอะเท่าสงครามอยู่ตรงนี้เว้ยมึงวิ่งมานี่เลย
โอเคโอเค
นี่มันอยู่แถวๆนี้ เนี่ยมันอยู่ในน้ำหนองน้ำเนี่ยที่มันเป็นไอตัว แมงกุจิวิ่งวิ่งที่มองไม่เห็นตัวเราต้องตีมันให้ได้ปึ้งเราก็จะได้เท่าสงครามอันนี้มา
อ๋อไอซีงั้นเดี๋ยวไปลองไปดูกัน
คราวนี้เนี่ยมาหาของอีก2ชิ้นก็คือ เครื่องประดับที่สำคัญกับการใช้งานแบบเนี้ยนะก็คือเพิ่ม HP สูงๆเลยไปะลุย ไปหน้าจอมาเลยเดี๋ยวกูพาไปเอา
โอเค อ่ะมาดูกันดิ
อ่ะ อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้มาอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยแถวแถวเรนเดลนั่นแหละ
มา โอเคเราหาของชิ้นแรกกันก่อน
ชิ้นแรกมันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่บอก
ตรงนั้นแหละ ไม่เราหาเครื่องประดับ
อ๋อเอาเครื่องประดับก่อนนะโอเค
เช็คดีว่าของมีหมดยัง
เอ่อ
ได้เท่าสงครามกับได้มีดมาแล้วจริงเปล่า
ถ้าสงครามไม่มั่นใจอ่ะถ้าสงครามไม่มั่นใจ
ลองดูดิ ถ้าไม่ได้ก็อย่าไปเอา
อาจจะต้องไปอาจจะต้องอาจจะต้องไปเก็บชื่อว่าอะไรถ้าสงคราม
ลองเลื่อนลงมานิดนึง เฮ้ย ยังไม่มีจริงด้วยลองเลื่อนไปหน่อยขึ้นหน่อยยังไม่มีจริงด้วยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปเอางั้น เรา
ไปเอาเลย
เอาไปเอาเลยนะโอเค
เอาเลยเอาเลย
ก็ไป
เพราะว่า สามแยกถนนอัลตัส
นี่นะ
ตรงนั้นเลยก็ได้
ป้าบเขาให้
จำได้ว่าตอนนั้นไปเอาทำคลิปไปเอาหินแร่กันไงกระดิ่งอ่ะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาตีวันหลังละก็ลืมเลย
เออใช่ใช่อ่ะโอเคไปทางอีทถูกไหม
อ่ะก็ mark ไว้ โอเค
ต้องไปทางอีทก็ทางนี้แหละ
อ่ะ
วิ่งไป
ลองดูดิแผนที่มาถูกทางเปล่า
ถูกไหมเดี๋ยว
เลี้ยวขวาเปล่า
ซ้ายดิ
เออ
ซ้าย ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเห็นในทางนั้นเปล่าที่มัน อยู่ตรงกลางอ่ะต้องตรงนั้นใช่ใช่ใช่
อยู่ตรงนี้เลยเหรอตรงนี้เลยเหรอ อ๋อไอซีเอาเซ
เพราะเราต้องลงไปที่หนองน้ำมันอยู่ที่หนองน้ำข้างในข้างล่างอ่ะ
อื มโอเค
ไปปุ๊บเนี่ยเราได้ยินเสียงเลยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อยู่ในหนองเลยเหรอ
นั่นแหละลงไป ใช่มันอยู่ในหนองน้ำเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรา ลงไปปุ๊บแล้ววนขวาไปนะ ตรงไปก่อน ตรงไปปุ๊บ
นี่ไงเห็นแล้ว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 
เห็นไหม ลงไปนุ้ยตายนะ
อืมอืม
ค่อยๆลงไปวนขวาไปนั่นแหละอยู่นั่นแหละ ไปตีมันก็ได้ ตรงนี้ก็ระวังมอนนิดนึงแต่ว่ามอนมันไม่เก่งมาก สบาย โอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว
เออ
อ่ะแล้วก็ warp กลับไปตำแหน่งที่แรนเดลถล่มแล้วกัน อันนี้ก็ได้ของมา2ชิ้นแล้วมีมีดแล้วมีเท่าสงครามแล้วเดี๋ยว
มัน
ไปที่เรนเดลเมื่อกี้ที่ เรนเดลนครหลวงแห่งธุลี
นี่แหละบอกแล้วตรงนี้แหละ
โอเคไป
แล้วเราจะเอาของในนี้เลยใช่ไหม
ใช่มันอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค let's go
แล้วก็ไปง่ายๆด้วยไม่ยากเลย
โอเค
อ่ะ
ไม่ใช่นี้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  เออต้องอันนี้
เนี่ยแหละลงเลย เดี๋ยวมันจะมีท่อฝาเปิดอยู่ ซึ่งไอ้ท่อเนี่ยบอกเลยมันมาไม่ได้ตอนที่ไอ้เรายังไม่เผาพฤกษานะต้นพฤกษายังไม่โดนเผาอ่ะท่อนี่ไม่มีนะในแมทที่อ่ะ อ่ะ ลงไป วืบ ลงไปเลยเดินเดินใส่เลย
ต้องโดดข้ามไปอย่างนี
เออ ปึ๊บ้ อ่ะคราวนี้เนี่ย
เปิดไฟก่อนนะจ๊ะ
จังหวะนี้ก็ ต้องลงให้ดีอีกนะ ลงเลยไม่ได้นะต้องหาที่ยืนอีกชั้นหนึ่งด้วยตรงนี้แหละ นี่แล้วเราก็ต้องลงให้ตรง กับ คาน ถ้าเราลงไม่ตรงคานก็อดนะครับ ก็ต้องเริ่มใหม่
กดดันกูอีกแล้ว
ลง ลงไปให้มันเหยียบคานให้ได้เอา เพิ่ม
น่าจะตรงแหละ น่าจะตรงแหละ
เอาลองดู
เป๊ะอะ
โอ้หันหลัง ไป
ย่องแบบ minecraft ได้ไหม
เออเหอะ
เอ้
ได้มาแล้วนี่ไง
ย แล้ว
ต่อไป คิดต่อไปจะยากหน่อยนะ
เฮ้ย เราต้องไปข้างล่างไหมอะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
วาร์ปเลย วาร์ปเลยเปิดแผนที่มา
ไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ
กินต่อไปไปทางขวา ขวาเยอะๆเลย เราจะไปที่ แดนต้องห้ามห้า
แสดงว่ายังอยู่ในเรนเดลอยู่
แดนต้องห้ามเนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแดนโซนหิมะกับนครหลวงแลนเดล
อือฮึ
อ่ะเราจะกลับเข้านครหลวงแลนเดลกัน
ว่าแล้วต้องกลับมาเรนเดลอีก คราวนี้ต้องใช้หินป่ะ
แล้วเขา ฮะ
มันต้องใช้หินในการดึกดักขึ้นไปใช่ไหม
เฮ้ย
ต้องโยกว่ะเออ
โยกโยกก่อน โยกก่อน แต่บอกเลยตรงเนี้ยต้องก้าวนะก้าวล่าเนื้อนะไม่ต้องตีใครทั้งนั้น เน้นแบบไวๆปลอดภัยปลอดภัย
สบายมากในเรื่องนี้ขอให้บอก
โอเค
โอ้โห ดูเงาคนนี้ดิ
ขึ้นไป
สายดาบคู่เว้ยอ่ะ
ก้าวล่าเนื้อแบบ
เต็ม stream
ค่อยใช้ตอนเจอไนท์นะ
อ้าวโหเจอไหนอีกแล้วอ่ะโอเคบอกทางมาเลย
เออ
ไหนตัวเก่าว่ะ
เออ อ่ะพอขึ้นลิฟต์มาได้ปุ๊บอ่ะหันมองอ่ะทางนั้น
อ่ะ อันเนี้ยนะ
อย่าไปผิดทางนะถ้าเกิดไปอีกทางนึงมันจะเป็นที่เปิดมหารูนเราต้องกลับเข้าเมืองหลวง นี่แหละทางที่ถูกต้อง
จะมีไหนอยู่เราไม่สู้เนาะเราหนีนะ
ไม่สู้แล้วเราเข้าไปถึงปุ๊บเราต้อง ก่อนจะเข้าประตูใหญ่นั้นน่ะมันจะมีคันโยก ให้เราโยกด้วยนะ โยกตรงนี้ก่อน ปี๊ดมันกลับไปแล้ว เหลือแต่ตัวลูกจ๊อกละเดินตามมาระวังนะ เออ หลบแอบไว้ โอเคตอนนี้ลิฟต์ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ อ่ะกระโดดใส่ไปเลย
อีกไกลไหมพี่นุ๊กอีกไกลไหม
เดี๋ยวมันก็โยก ไกลลงนี่ก็เจอแล้ว โยกดิโยกดิ โอเค
ไม่ได้ขึ้นมานานนี้แหละ
แม่แต่ไอ้แมงกุจิเมื่อกี้น่าสนใจ เดี๋ยวต้องมาดูสักหน่อย
ถ้าเรารู้ว่าเราต้องวิ่งเนี่ยเราต้องมาใช้อันนี้นะ อันนี้ดีกว่านี่เฮ้
อ๋อ
ย่อซะมันจะได้หายตัวโอเค
โอเค คราวนี้นะ มองไปข้างหน้าที่กำแพงเดินไปที่กำแพงก่อน ปึ๊บ อย่ากระโดดลงไปนะ โอ้โหมันมืดอ่ะ เห็นไหมเห็นว่ามีของอะไรบ้างไหม ทางด้านซ้าย เห็นไอ้
นู่นน่ะนู่นน่ะขาวๆนะ
เออเออนั่นแหละของชิ้นนั่นแหละที่เราต้องการ
โดดลงไปได้ไหมเนี่ย
โดดลงไปอาจจะตายได้อาจจะต้องวิ่งขวาแล้วก็
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
สุนัขล่าเนื้อยาวๆไปเลยนะบอกเลยว่าตรงนี้โหดจริงๆถ้าไม่ล่าเนื้อบอกเลยเราอาจจะกลายเป็นเนื้อโดนล่า
ไอตัวเนี้ยเหรอ
เออ
อ๋อตัวนี้
คือไอ้ตัวเดียวไม่เท่าไหร่หรอกแม่งมีกี่ตัวไม่รู้อ่ะ
เหรอ
เออ ตัวเดียวอ่อนๆตีได้อยู่แต่ว่ามันหลายตัวมันเอาไม่อยู่
ลอยไม่อ่อนนะ
มาแล้วนะ
ไม่อ่อนนะมันเอาแล้วเนี่ย
เอาแล้วใช่ไหม โอ้ stamina ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ อ้าว ปึ๊บปึ๊บสไลด์ไปเลยสไลด์ไปเลยสไลด์ไปยาวๆอย่าหยุด อย่าหยุดถ้าหยุดแล้วท่านอาจจะหนาว
หยุด หยุดดิเพราะว่า stamina ไม่พอ
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว อุ้ย จะได้ไหมเนี่ยของ โอ้ยอ้อมหลังไป แล้วสไลด์ขึ้นมา วิ่งกันได้อะ ปึ๊บหยิบเลย โอเค ครบแล้วตามกระบวนการทั้งหมดของคลิปนี้นะเราก็สามารถที่จะ กลายเป็นสายดูดเลือดได้แล้ว ถือว่าเป็นไอเทมท้ายๆของเกมเลยว่ะ เออ เราทำอะไรอ่ะ
หายตัวไง
<laughs> คือไม่ไหวแล้วใช่ไหม
นี่ไง นี่ไง ใส่นี่ไงนี่
เออ
เมื่อหายจากศัตรูจะย่อตัวเพื่อลงซ่อนตัว ไม่รู้ว่ากูใช้แล้วอ่ะ ให้เดี๋ยวบล็อกได้แล้วเนี่ย
ไม่ไหว อ่ะก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะใครที่
โอเค
รู้สึกว่าอยากจะลองเล่นสายดูดเลือดดูก็ลองใช้อุปกรณ์ตามที่บอกไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับแล้วยังไง มาพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ